ฮัลโหลสาวๆ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะเป็น episode ในการเปิด gift set ในช่วงเทศกาลทั้งหลายแหล่ ช่วงสิ้นปีเนี่ย เริ่มตั้งแต่พฤศจิกายน จริงๆ เริ่มตั้งแต่ปลายตุลาแล้วนะ มันเริ่มมาละ สิ้นปีเนี่ย แต่ละแบรนด์แต่ละแบบ ยี่ห้อเนี่ยเขาก็ออก gift set ช่วงสิ้นปีมาให้พวกเราได้เสียเงินกันส่งท้ายปี ต้อนรับปีใหม่ ดังนั้นวันนี้เพร์ลก็จะมีทั้งหมด 5 เซตที่เอามาเปิดให้สาวๆดูกันว่ามีอะไรบ้าง มี 3 เซตคือทางแบรนด์ให้มาแล้ว 2 เซตสอยเองค่ะ เจ็บ คือเมื่อวานเดินเข้าเซฟโฟล่า เสียหายเยอะมาก พนักงานก็รู้ใจเหลือเกิน อันนี้มีหรือยังคะ อันนี้มีหรือยังคะ อันนี้มาใหม่นะ อันนี้ดีมาก หยุด หยุดแป๊บหนึ่ง รวบรวมสติแป๊บหนึ่งนิดนึง โอเค วันนี้มี SK-II มี Clinique Lancôme Marc Jacobs และก็ Tarte เรามาเริ่มกันที่ SK-II ละกัน SK-II เทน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  กล่องใหญ่เบิ่มเลย SK-II อันนี้มันเป็น Beauty Blossom Set ซึ่งเป็นเซตที่ออกมาในช่วงสิ้นปี ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะขายไปถึงมกราแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะ ธันวามันก็หมดแล้วล่ะ เซตที่ขายดีที่สุดไม่ใช่เซตนี้แต่เป็นเซต Flawless Beauty ซึ่งเขาอยากได้มากแต่ราคามันแบบ เราต้องแบบ เอาแค่นี้ก่อนละกัน อ่ะ มาเปิดกล่องกัน อันนี้ก็ดีมันเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้แบบไซส์ H นะ แต่จริงๆเพร์ลก็ว่าเพร์ลใกล้แล้วนะ แบรนด์เขาคงเห็นว่าหน้าเด็กมั้งเขาก็เลยให้เซตนี้มา ขอบคุณมากนะคะ ที่เห็นว่าหนูหน้าเด็ก เทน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  ก็มีตามนี้เลยฮะ เซตนี้มีอะไรบ้าง 1. ตัว SK-II Facial Treatment Essence ตัวที่เขาออกมาตัวนี้เขาออกมาทั้งหมด 3 สี สีแดง สีชมพู แล้วก็สีฟ้า เป็นตัว Essence อันนี้คือขนาดจริงเลยนะมูล230 ml เขาบอกว่าตัวไซส์เนี้ย ตัวที่มันมีดีไซน์เนี่ยจะใหญ่กว่าไซส์ที่เขาวางขายอยู่ประมาณ 15 ml ก็ได้มากขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ สิ่งต่อไป Facial Treatment Gentle Cleanser Cleanser ที่เขาให้มาอันนี้ 120 กรัม แล้วก็มีของ ไซส์เล็กๆ ไซส์ พกพา มาให้เป็น travel size อีก 3 ชิ้น มี Facial Treatment Essence ก็คือตัวแรก Facial Treatment Clear Lotion อันนี้ไม่มี แล้วก็ Facial Treatment Gentle Cleanser ก็คือ ตัวนี้เป็นไซส์ Travel นั่นเอง และยังไม่หมด นี่กี่ชิ้นละ 5 ชิ้นยังไม่หมดค่ะ ข้างใต้ ก็ยังมี Facial Treatment Mask อีก 2 อัน มันดี มันงาม ถูๆเซตนี้ของ SK-II Beauty Blossom Set สนนราคาอยู่ที่ 9,140 บาท มาถึงเซตที่2กัน Clinique อันนี้คือ Great Skin Everywhere Set มีทั้งหมดในนี้คือ 6 ชิ้น มาเป็นถุงลักษณะแบบนี้ เอาไว้พกพาเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ที่เพอเลือกเซตนี้เพราะว่า เพราะถุง เพราะรู้สึกว่ามันคุ้มมาก คือเขาให้เลือกอะไรก็ได้ที่วางอยู่บนโต๊ะ เราก็นั่นแหละ เราต้องเลือกเซตที่คุ้มที่สุดที่เราคิดว่าเราจะได้ใช้ ก็เลยได้สอยเซตนี้มา Clinique Clarifying Lotion 1 ขวดขนาดไซส์ปกติ Liquid Face Soap Mild ขวดไซส์ปกติ อันนี้ 200 ml อันนี้ 400 ml คุ้มอะยู Moisturizing Lotion 125 ml ก็คือไซส์ปกติ คือที่เราสังเกตคืออย่างเซต SK-II เมื่อกี้เขาก็จะมีไซส์ใหญ่ให้ แล้วเขาก็จะมีไซส์ travel size ให้ Clinique ก็ทำเหมือนกัน ก็มีไซส์ใหญ่แล้วก็ travel size สำหรับคนที่แบบชอบแบบพกกระจุกกระจิกเวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดมันดีมากจริงๆ ขวดเล็กขวดน้อยเนี่ย อันนี้ก็เป็น Clearing Lotion เหมือนกัน เบอร์ 2 60 ml อันนี้ก็เป็น mild soap facial wash เป็น size travel size เป็น 30 ml แล้วก็ lotion ก็คือทั้งหมด 3 ชิ้นเนี้ย ย่อไซส์มาเป็นไซส์พกพาอีก 3 ชิ้น พร้อมกระเป๋า 1 ใบ ถ้าใครใช้สิ่งของพวกนี้อยู่แล้ว แนะนำให้ไปซื้อ ราคา 3,900 บาทเท่านั้น ดีมากคุ้ม มาถึงเซตที่ 3 กันบ้าง นั่นก็คือ Lancome Lancome ปีนี้ ปีที่เราไม่แน่ใจเขาทำเป็นยังไง แต่ปีนี้เขาทำเป็นกระเป๋าแบบนี้มา น่ารักมาก แล้วก็เปิดออกมา แทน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  จัดเต็มจัดแน่นค่ะ มีทั้งหมด 20 ชิ้น <gasps> คุณพระ 20 ชิ้นในราคา 5,800 บาท เป็น gift set แต่ว่าหลาย ๆ อย่างมันเป็นขนาดeither travel size หรือขนาดทดลองแหละ มาเริ่มกันด้วย <laughs> ที่รักที่หลงที่ชอบที่ฟินที่สุดทำที่เป็น oil เอาไว้ทำความสะอาด เครื่องสำอางพวก waterproof ทั้งหลายแหล่ คือเพอดีใจมากที่สุดกับอันนี้ เพราะว่าเรามีตุนอยู่ตอนนี้มีใช้อยู่ 1 ขวด มีตุนอีก 2 ขวด แล้วได้มาอีก 1 ขวด เย้ คุ้ม แค่นี้ฉันก็ว่าคุ้มแล้ว Happy UV Expert XL Shield BB Complete เป็น BB อันนี้ยังไม่เคยลองเหมือนกันของ Lancome เป็นขนาดปกติ อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในเซตที่ตอนแรกเห็นเราก็เลยถามเลยว่า มันมีขายแยกไหม มันเป็นอะไร limited อะไร นี่เลย เป็น eyeshadow เป็น palette เลยแหละ เป็น eyeshadow palette ที่เป็น limited ที่มีขายเพียงในเซตนี้เท่านั้น อย่างที่ 3 ดินสอ น่าจะเป็นดินสอสำหรับตานะ สีดำ Noir Noir เบอร์ 01 Noir อย่างที่ 4 blush อุ้ยสีสวยอะ <laughs> ยังไม่ได้เปิด blush อุ้ย เรานึกว่าพลาสติกห่อหุ้มมันไว้ มี blush นะคะ มาด้วย เป็นไซส์ ไม่แน่ใจว่านี้ไซส์ปกติหรือเปล่า น่าจะปกตินะ มี blush อย่างที่ 4 เฮ้ย 1 2 3 4 5 อย่างที่ 6 ไปไกลละ อย่างที่ 6 นั่นก็คือมาสคาร่าตัวที่เขาออกมาก่อนหน้านี้เป็น smudge proof ตัว one ที่เหมือนคอหงอะ ที่มันเป็นคอแบบ เท่งเท่งเท่ง อันนี้อีกหนึ่งชิ้น อันนี้คือไซส์จริงปกติ ที่วางขาย ต่อไปเลิกนับแล้ว อันนี้เป็นโลชั่นขนาดน่าจะเป็นขนาดทดลองนะ ไซส์พวกนี้มันไม่ใช่ มันก็จริงๆมัน travel ได้แต่ว่า ถ้าไปหลายวันก็อาจจะ travel ลำบากนิดนึง อย่างต่อไปนั่นก็คือ lip gloss 2 แท่ง สีเบอร์ 355 กับ 316 เป็น lip gloss ไซส์ ทดลอง แล้วก็ลิปสติก สีออกแดงๆ เป็นไซส์ทดลองอีกเช่นกัน มี Youth Concentrate Activate แล้วก็ Light Pearl Illuminating Concentrate ก็เป็นโลชั่นอีก 2 ตัว ยังไม่หมด ยังไม่หมด มาสหน้า Lancome อีก 2 ชิ้น ยังค่ะ ยังไม่หมด Lancome เลยไม่หมด เซตแปรง เซตแปรง Lancome อีก 3 ชิ้น ทั้งหมดนี้ 20 ชิ้น มูลค่า 5,800 บาท พร้อมกระเป๋า หลายๆชิ้นอาจจะเป็นไซส์ทดลองแต่เราก็โอเค ถ้าเกิดสำหรับคนที่ อยากได้เยอะๆ แต่ไม่ได้อยากได้ในแบบแต่ละชิ้นคือชิ้นเท่าปกติ เราอยากได้เป็นไซส์ทดลองหรือไซส์แบบเราลองดูก่อน เราชอบไหม ก็แนะนำเจ้ากระเป๋า ของ Lancome ตัวนี้เลย มาถึงงาน Sephora กันบ้าง อันนี้คืองานเสียตังค์ล้วนๆ งานเสียตังค์ของเพร์ลเอง เฮ้ คือ Tarte เขาออกตัว blush ที่มันเป็น 5 สีมา แต่ว่า เราก็รู้สึกเรา ดูสีแล้วมันก็คือกับที่มีอยู่แหละ ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ไม่นะ แล้วถามว่า เซตแปรงมันจำเป็นต้องมีไหมล่ะไอที300แปรงที่มีอยู่มันไม่พอหรือไง ก็มันเป็น limited edition ออกมาช่วงแบบเทศกาลก็เลยเห็นแล้วก็แบบ เฮ้ย อยู่แค่ดูกล่องมันดิ ดูกล่องก็อยากได้แล้วอะ ในเซตแปรงของ Tarte มีทั้งหมด 5 อัน มาพร้อมกระเป๋าคดุงคดิงจะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดมันมีกระจกตรงนี้ด้วยอะคือรู้สึกอยากให้รณรงค์ทุกคนติดกระจกได้ปะ จะดีจะร้ายยังไงก็ติดให้ฉันหน่อยเถอะ บางทีฉันก็อยากจะดูแบบ ลิปสติกติดฟันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มีแปรงทั้งหมด 5 ด้ามด้วยกัน ตอนแรกลังเลไม่รู้จะซื้อดีไหม เพราะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่า คุณภาพของแปรงนั้นแน่นอนอยู่อย่าคาดหวังกับมันเยอะ เพราะมันเพียง 1,700 บาท ในเซตนี้ 5 ด้ามและกระเป๋า ตกอันละ 300 กว่าบาท ตกด้ามละ 300 กว่าบาท คือแปรง Sephora บางอันยังแพงกว่านี้เลยอะ และนี่คือ Tarte ดังนั้นคุณภาพอยู่อย่าไปซีเรียสกันมันมาก อันนี้ ถ้าถามว่าเพอจะใช้ทำอะไร อันนี้เพราะว่าเพอเอาไว้ buff แบบ buff รองพื้นอะน่าจะได้อยู่ น่าจะโอเคอยู่ อันนี้ก็เอาไว้ปัดแป้งใต้ตานิดๆหน่อยๆ อันนี้ อายแชโดว์ อันนี้ก็เอาไว้ buff either contour หรือรองพื้น แต่ถามว่าความ dense ของมัน ความแน่นของมันเนี่ย มันเท่ากับแปรงอื่นๆที่เพอมีไหม ไม่เท่า แน่นอนสู้ไม่ได้ อย่าไปซีเรียสกับมัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นแปรงที่ยังหา โจทย์ให้มันไม่ได้ มันเอาไว้ทำอะไร คือเขาบอกว่ามันมี best selling the buffer airbrush finishing foundation brush concealer brush eyeshadow brush complexion brush fluffy blush brush แปลว่าอันนี้เดาว่าสำหรับคอนซีลเลอร์นะ โอเค make sense make sense ตอนแรกแบบคุยกับเพื่อนกันเมื่อวาน เอาไว้ไล่จมูก ก็อาจจะใหญ่ไป เอาไว้ contour หน้า ก็เล็กเกินไป ไฮไลท์เหรอ จำเป็นเหรอ ใช้นิ้วก็ได้นะ อ๋อ เดาว่าเป็นคอนซีลเลอร์มั้ง โอเค โอเค เซตนี้ 1,700 บาท ของ Tarte ซื้อได้ใน Sephora มาถึงงานที่แบบ <laughs> แม่ปลื้ม คือฉันเห็นอันนี้แล้วฉันแบบมือสั่น ฉันต้องได้มันมา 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 พอถามราคาแค่นั้นใจตกวาบเลย เท่าไหร่นะคะ พี่มาร์ค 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 พี่มาร์คทำกล่องสิคะ มันคริสต์มาสมากเลยนะ วิ้งวับมาก พี่มาร์ค เป็น Style Icon Number 20 Eyeshadow Palette เปิดขึ้นมา กระจกอันแสนใหญ่ว่าของนาง แล้วก็เป็นกระดาษพลาสติกฟุ้งฟิงไม่มีประโยชน์อะไร 500 กระดาษ 500 บาท และ Eyeshadow ทั้งหมด 20 สี ในมูลค่า 3,940 บาท พอพูดอย่างนี้แล้วรู้สึกแพง อายแชโดว์ตลับละ 4,000 บาทอะ you กำลังบอกว่าตลับนี้คือ 4,000 บาทหรอ แต่ พอเรามีสติกลับมานิดนึง 4,000 บาทได้ทั้งหมด 20 สีตกสีละ 194 บาท คุ้ม Marc Jacobs เป็น limited ออกมาช่วงเทศกาลคุ้มไหมคุ้ม ทำไมต้องมีเหตุผลอื่นเหรอ ไม่มี สีก็สวย มีทั้งแบบ matte shimmer glitter มีสีแบบ คือแต่เขาก็เรียงสีแปลกๆนะ คือเขาไม่ได้เรียงแบบ เป็นเส้นของมันอะอันนี้คือเหมือนแบบ อ่ะ อันนี้ matte อันนี้ก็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  matte แล้วตรงนี้ แถวนี้ก็เป็น shimmer อันนี้ก็ shimmer สองอัน อันนี้ shimmer บวก glitter หน่อย อันนี้ glitter สามอัน คือแบบ เนาะ เออเรียงแปลกดีเนาะ โอเค พอมาคิดดูแล้วเนี่ย แบบนี้รู้สึกว่าแบบ คือเพอยังไม่เคยซื้ออายแชโดว์ของ Marc Jacobs ตัวอื่น รุ่นอื่น เพราะรู้สึกว่าสีมันแบบ ยังไม่ถูกใจ แต่ว่าพอมาเป็นอันเนี้ย แล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย เราต้องได้มันนะ พอเรามาหาดูราคาเรารู้สึกว่ามันจะค่อยรู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อยว่า โอเค 4,000 ตกอายแชโดว์อันละ 200 กว่าบาท โอเค โอเค แม็กบางอันยังแพงกว่าเลย จะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น เพื่อให้เรารู้สึกดี เพื่อให้เรารู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดสาวๆ มีอะไรสงสัยก็สามารถถามกันได้เลย <sighs> หมดตัวละ กลับบ้านได้ละ เอ้า อย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ